อะไรไม่วิ่ง
อ้าวเมื่อกี้ที่คุยมาเหมือนไม่ได้ถ่าย
เสีย
เอาใหม่เอาใหม่ไปไหนกันมาไปไหนกันมา
วันนี้ไปวัดสุทัศน์มาแล้วก็ไปไหนนะ
ไปพระแก้วค่ะ
วัดพระแก้ว
ก็บอกทาง
ไปวัดพระแก้วได้ดูอะไรเยอะแยะเลยนะ
ดูผู้ชายดูฝรั่งดูอะไรอย่างนี้
แม่แม่
ดูค่ะ
ฝรั่งแซ่บเวอร์มากจริงๆนะจุดนี้เบสคอนเสิร์ต
อันนี้ไก่ ของเรา แล้วตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่แล้วค่ะ หลังจากที่เราไปทำบุญกันมา
แล้วก็หลังจากที่เราอัดมา
กำลังจะไป
6 รอบเลย
อัดมา6 รอบแล้วแต่เพิ่งติดรอบนี้
กำลังจะไปมาบุญคอง
เราจะมาไปมาเป็นคอนกันต่อเพราะเราจะไป
ซึ่งตอนที่ผมเรียกมาบุญคองตลอดเขาอยู่ต่างจังหวัด
อุ้ย
เรียกมาบุญคองตลอดจริงๆบึงเมื่อก่อน
บางบุญคลอง
ไม่เป็นนะ
ตอนเด็กๆนะตอนเด็กๆตอนเด็ก โตมาก็พอรู้
ว่า
บุญมาบุญ
มาบึง
มาบุญคอง
เราพูดไม่
อ่ะเราก็จะจบทริป
เป็นคนพูดไม่ทัน
สั้นๆนี้ด้วยการไปดูหนัง นี่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ร้านนี้กับข้าวอร่อยนะ ร้านเนี้ย